Say hi สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบีบีคนดีคนเดิมอีกแล้วนะคะ ในช่องศิรกาวาไรตี้ของบีมีเพียง channel นี้เพียง channel เดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีก็จะพามาชมรถพลังงานไฟฟ้าดีๆ กันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ จริงๆ รุ่นนี้นะคะบีเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ เจ้า MG ZS EV รุ่น X นั่นเองนะคะ คลิปก่อนของเราจะเป็นสีขาวนะคะ วันนี้จะพาสีดำเข้มๆหล่อๆมาโชว์กันนะคะสำหรับสีดำนี้ก็หากันไม่ง่ายเลยนะคะ แต่วันนี้บีก็พามาชมกันนะคะ โอเคละค่ะสำหรับเจ้า MG ZS EV สีดำรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะคะ ชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จนะคะ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ บีจะพามาชมในส่วนของด้านหน้ากันนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ไฟของเขานะคะจะเป็นไฟ projector lens แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ซึ่งจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ถัดมาค่ะสำหรับกระจังหน้าของเรานะคะ จะเป็นแบบปิดค่ะ มาพร้อมกับที่ชาร์จด้านหน้านะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ เวลาไปปั๊มเราไม่ต้องถอยจอดนะคะ สามารถเข้าจอดด้านหน้าได้เลยค่ะ ที่ชาร์จของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะคะ ในส่วนของโลโก้นะคะ จะเป็นโลโก้สีโครเมียมค่ะ จะมาในดูในส่วนของด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างนะคะ จะตัดด้วยขอบคิ้วสีโครเมียมค่ะ เดี๋ยวบี้จะพาไปชมด้านข้างกันนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะสำหรับยางนะคะ ยางตัวนี้จะเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ มากับล้อแม็กอัลลอยขอบสีโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ แล้วกล้องอีกหนึ่งตัวของเราก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แหลกหลังคาของเรานะคะ จะเป็นสีโครเมียมค่ะ อันนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้จริงเลยนะคะ ส่วนมือจับของเราค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวบี้จะพาไปชมด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของท้ายรถนะคะ เราจะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ถัดลงมาตรงนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาพร้อมกระจกไล่ฝ้าค่ะ แล้วก็ก้านปัดน้ำฝนขนาดใหญ่ค่ะ โลโก้ของเรานะคะ จะเป็นโลโก้สีโครเมียม เอ็ม จี อยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านนี้ของเรานะคะ จะเป็นไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้นะคะ กล้องอีกตัวหนึ่งของเรานะคะ จะอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สาม จุดค่ะ สำหรับเจ้า MG ZS EV รุ่น X ตัวนี้นะคะ เราจะมาพร้อมกับระบบ iSmart ด้วยค่ะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ มีขนาดกว้างขวางมากเลยค่ะ สามารถแบ่งเป็นสอง layer ได้ด้วยนะคะ ในการเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ค่ะ เดี๋ยวบี้จะพาไปชมแคมเปญด้านหน้ากันนะคะสำหรับเจ้า MG ZS EV รุ่น X คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาทค่ะ ตอนนี้นะคะเราเหลือราคาแค่เพียง หก แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันหรือประตูท้ายไฟฟ้านะคะ หรือลูกค้าจะต้องการเลือกเป็นดอกเบี้ยพิเศษเราก็มีให้นะคะ ถึงบีจะเป็นเซลล์สายหมูแต่ก็สู้ทุกแคมเปญนะคะ ถ้ายังไงทักมาสอบถามบีได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก สอง หก สาม บีบี้คนดีคนเดิม standby รอรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ